เอาเลยครับคุณผู้ชมครับต่อไปจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งกลุ่มแม่บ้านในพื้นที่
ค่ะ
หมู่ที่สี่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานะครับซึ่งกลุ่มนี้นะครับก็ถือว่าเป็นกลุ่มเกษตรกรยุคใหม่หัวใจหัวไวใจสู้นะครับ โดยกลุ่มเกษตรกรกลุ่มนี้นะครับได้มีการปลูกเมลอนซึ่งสามารถสร้างรายได้ในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานครับ
ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้เกษตรกรหมู่สี่บ้านทุ่งหัวเมือง อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา สามสิบ ครัวเรือน ได้หันมารวมกลุ่มในการปลูกเมลอนสร้างรายได้เสริมในช่วงโควิด สิบเก้า นอกเหนือจากรายได้หลักที่ได้จากการกรีดยาง ในนามกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรทุ่งหัวเมืองฟาร์ม เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีสำนักงานเกษตรอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาคอยเป็นพี่เลี้ยง ให้คำปรึกษาในการปลูกเมลอนให้ได้ผลผลิตที่ดีมีคุณภาพอย่างครบวงจร ตั้งแต่การสร้างโรงเรือนอัจฉริยะนำนวัตกรรมระบบให้น้ำในโรงเรือน โดยจะมีตู้ซึ่งทำหน้าที่ควบคุมการให้น้ำด้วยระบบน้ำหยดในการรดน้ำต้นเมลอนแบบอัตโนมัติ การปรับปรุงบำรุงดินด้วยปุ๋ยชีวภาพ การปลูกเมลอนลงดินที่มีข้อดีคือดินหาอาหารได้ทั่วถึง มีความชื้นที่พอเหมาะทำให้รากกระจายได้ดี ส่งผลดีต่อการเจริญเติบโตของผลผลิตเมลอนการกำจัดแมลงศัตรูพืชอย่างง่ายและปลอดภัย โดยการใช้แผ่นกาวสีเหลืองดักแมลง และสารชีวพันธุ์ นำไปสู่เกษตรอินทรีย์ปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยทางกลุ่มจะปลูกเมลอนสองสายพันธุ์ คือสายพันธุ์แสนหวานและสายพันธุ์บารมี ในแต่ละวันสมาชิกกลุ่มจะแบ่งหน้าที่กันในการดูแลต้นเมลอนอย่างพิถีพิถันทุกขั้นตอน จนถึงช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตทำให้เกษตรกรมีรายได้เสริมในช่วงยุคโควิดเดือนละประมาณ สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งโรงเรือนของกลุ่มมีด้วยกัน ห้า โรงเรือน ในแต่ละโรงเรือนจะมีผลผลิต สาม เดือนครั้งหมุนเวียนกันไป ผลผลิตเมลอนทุกรุ่นของกลุ่มแม่บ้านที่นี่ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากผู้บริโภค โดยรสชาติที่หวานกรอบหอมละมุนและปลอดภัย นอกจากนี้ยังได้มีการเพิ่มมูลค่าเมลอนโดยนำผลผลิตเมลอนมาผสมน้ำผึ้งที่ได้จากการเลี้ยงผึ้งโพรงของเกษตรกรในพื้นที่มาปั่นจำหน่ายแก้วละ สามสิบถึงสี่สิบ บาท โดยจะนำมาจำหน่ายที่จุดรับซื้อน้ำยางของหมู่บ้าน เป็นรายได้เสริมอีกทางหนึ่ง รวมทั้งการใช้ประโยชน์ในพื้นที่โรงเรือนปลูกเมลอนอย่างคุ้มค่า ด้วยการปลูกผักสวนครัว อาทิผักฮ่องเต้ ฟักทองงาช้าง ฟักทองใบเตย น้ำเต้าถุงทอง บัตเตอร์นัทเป็นต้น ทำให้มีรายได้หมุนเวียนตลอดทั้งปี สำหรับช่องทางการตลาดมีทั้งออนไลน์โดยจำหน่ายผ่านทาง เฟซบุ๊ก ทุ่งหัวเมืองฟาร์ม และออฟไลน์จำหน่ายที่ตลาดหน้าสำนักงานเกษตรจังหวัดสงขลาในทุกวันอังคารและทุกวันศุกร์ และจำหน่ายที่ตลาดในชุมชน นี่เป็นแนวคิดของเกษตรกรยุคใหม่ที่ไม่หยุดนิ่ง ปลูกเมลอนสร้างความแตกต่างจากผลไม้ท้องถิ่นทั่วไป ประกอบกับตลาดมีความต้องการมาก สามารถตอบโจทย์ผู้บริโภคได้เป็นอย่างดีทำให้สมาชิกกลุ่มมีรายได้เพิ่มจากเดิม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และสามารถลดรายจ่ายในครัวเรือน ส่งผลให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ตลาดอะเราอยากให้มี
เมลอนบ้าง ทางเกษตรเขาก็มาแนะว่าดูแลเรื่องแมลงยังไง ดูแลผลผลิตยังไงให้มันสมบูรณ์ให้ออกมาแล้ว พาไปจำหน่ายยังไงตลาดที่ไหน ผลผลิตของเราเนี่ยเราจะปลูกแบบปลอดสาร เราจะไม่ใช้สารเคมี เราจะใช้สารพวกสารชีวพันธุ์ที่เราผลิตเองทั้งหมดเลยค่ะ เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจว่าของเรานี้ปลอดภัยแน่นอน รายได้เราเพิ่มสูงขึ้นมากเลยค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าได้ซื้อไปนะคะ รับรองเลยค่ะว่า อร่อยปลอดสารปลอดภัยแน่นอนค่ะ
การพึ่งพาตนเองตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงถือเป็นหัวใจสำคัญที่กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรทุ่งหัวเมืองฟาร์มยึดมั่นมาโดยตลอด ประกอบกับความตั้งใจและการมีใจรักในการทำการเกษตร มองเห็นโอกาสสร้างรายได้สวนกระแสในยามวิกฤตจนประสบความสำเร็จได้เป็นแหล่งเรียนรู้การปลูกเมลอนให้กับผู้ที่สนใจและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเกษตรกรในยุคปัจจุบันได้เป็นอย่างดี
ยุคโควิดอย่างนี้นะคะ เกษตรกรได้มีรายได้นะคะ และตรงนี้ทางเกษตรการันตีได้เลยนะคะ เพราะว่าในการป้องกันกำจัดแมลงเราใช้สารชีวพันธุ์ในเรื่องของการป้องกันกำจัดแมลง ผลิตเองนะคะ ผลิตเองขายเอง สิ่งที่เลือกเมลอนเนื่องมาจากว่าเป็นความต้องการของชุมชน เพราะว่าดูแล้วว่าแนวโน้มนะคะ เราสามารถที่จะเพิ่มตลาดได้เยอะ ประธานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรและก็สมาชิกนะคะ มีมีความเข้มแข็ง
ช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ถือเป็นโอกาสที่ดีในการปรับเปลี่ยนแนวทางการพัฒนาภาคเกษตร เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรเข้าถึงเทคโนโลยี สู่แนวทางในการพึ่งพาตนเอง เพื่อรับมือในการแก้ปัญหาในอนาคต ดังเช่นกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรทุ่งหัวเมืองฟาร์มหมู่ที่สี่ อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา ที่มีเคล็ดลับความสำเร็จทำด้วยใจรัก รู้จักใช้เทคโนโลยี ฝ่าวิกฤตในการทำการเกษตรยุค New Normal ได้อย่างงดงามสนิทศรีสุวรรณโนถ่ายภาพ สุภาวดีบุญมี ทีมข่าว NBT songkhla รายงาน
อ่านะครับท่านผู้ชมครับนั่นก็ถือว่าเป็นเกษตรกรยุคใหม่นะครับถึงแม้ว่าสถานการณ์โควิด
ค่ะ
สิบเก้า จะเกิดขึ้นในพื้นที่ก็ตามนะครับแต่ว่าเกษตรกรกลุ่มนี้ไม่ได้รับผลกระทบแต่อย่างใดนะครับโดยที่เขาอาศัยช่วงของคนกักตัวอยู่ที่บ้านเขาก็เลยปลูกเมลอนและก็สามารถขายผลผลิตได้ในราคาดีเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ